1 บาทหลังวัดพระเศียรใหญ่ โค้ดอะไร แพงที่สุด ช่องปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบไม่ว่าจะเป็นเหรียญกระสาบผลิตน้อยหายากผลิตมากหาง่ายมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ปอปาจะพา FC มาทำความรู้จัก ให้ละเอียด <laughs> กับ เหรียญชนิดราคา1 บาทเป็นเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 อีกแล้วท่านผู้ชมฮะวันนี้แสงอาจจะดูสะท้อนนิดหนึ่งนะเพราะว่า วันนี้ปอปาไม่มั่นใจแสงอาจจะไม่พอหรืออย่างไรหรือว่า เป็นเหรียญที่มีน้ำทองจับอยู่ท่านผู้ชมฮะหรือว่ายังไงอ่ะก็ พยายามสังเกตดูให้ดีนิดนึงท่านผู้ชมฮะอ่ะที่ปาปาบอกว่าเป็นเหรียญ1 บาทเหรียญรัชกาลที่ 9เป็นเหรียญ1 บาทหลังวัด เป็นเหรียญ1 บาทหลังวัดที่ มีการผลิตออกมาเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมฮะราวๆสัก โอ้ย100 200 300ประมาณโอ้ย300 400 ล้านเหรียญเลย400ราวๆ300-400 ล้านเหรียญอะถ้าหากปารวมหมดจริงๆนะตามข้อมูล ของเหรียญน่ะ300-400 ล้านเหรียญเอาง่ายๆว่าพูดว่าหลายร้อยล้านเหรียญเลยดีกว่าเนาะสำหรับเหรียญ1 บาท รัชกาลที่ 9 ด้านหลังวัดพระแก้วเรียกกันง่ายๆสั้นๆเลย1 บาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรใหญ่วันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญ1 บาทพระเศียรใหญ่ที่จริงปาปาเคยทำคลิป ประกาศรับซื้อไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อโอ้โหปีที่แล้วมั้งท้ายที่สุดแล้วก็ยังตกลงกับนักสะสมไม่ได้เพราะนักสะสมอาจจะ มองรายละเอียดของเหรียญไม่ชัดเจนก็ยังยืนยันว่า เป็นโค้ด ที่ช่องของปาปาประกาศรับซื้อ <laughs> ท่านผู้ชมฮะเหรียญ1 บาทหลังวัดพระแก้วผลิตออกมา4 ปีพ.ศ. ทุกปีพ.ศ. ระบุโค้ดชัดเจนอยู่ที่ตัวนกวายุพักใต้คำว่าบาท ผลิตออกมา4 ปีพ.ศ. ผลิตออกมา4 ครั้ง4 ปีพ.ศ. ปีพ.ศ. แรกเลย เอาง่ายก่อนท่านผู้ชมฮะผลิตมา4 ปีพ.ศ. 4 ครั้งเนี่ย จะ ระบุชัดเจนเลยว่าเป็นปีพ.ศ. 2525 แต่แฝงไว้ด้วยโค้ด อยู่ที่ตัวนกวายุภักษ์สัญลักษณ์ของกองกระสาบท่านผู้ชมฮะระบุไว้ โค้ด25โค้ด26โค้ด27แล้วก็โค้ด28ง่ายๆเลยฮะท่านผู้ชมแสดงว่าผลิตออกมา4ปีพ.ศ.ปีแรกอย่างที่ป้าเอ่ยข้างต้นไปนะปีแรกก็เป็นปีพ.ศ. 2525 ตรงกับหน้าเหรียญแล้วก็ปีพ.ศ. 2526 แต่ระบุเป็นปีพ.ศ. 2525 27 28 ก็ระบุปีพ.ศ. 2525 แต่ ชัดเจนอยู่ที่ตัวนกวายุภักษ์ เอาง่ายๆเลยว่า ทั้ง4ปีพ.ศ.นั้น มีอยู่ปีพ.ศ.หนึ่งที่ผลิตออกมาน้อย เพียง4ล้านกว่าเหรียญเองท่านผู้ชมครับเพียง4ล้านกว่าเหรียญเอง ดูให้ขึ้นใจดูให้เข้าใจเลยนะฮะเดี๋ยวป้าไล่ให้ดูเลยนะตรงนี้ครบทั้ง4ปีพ.ศ.มี4โค้ดด้วยกัน โค้ดที่ผลิตป้าจะหยิบโค้ดที่ผลิตมากผลิตน้อยที่สุดเอาโค้ดไหนดีก่อนท่านผู้ชมฮะนะแล้วก็บอกราคารับซื้อเลยสภาพผ่านใช้ไม่ผ่านใช้คลิปเนี่ยจริงอาจจะยาวนิดนึงแต่ป้าก็พยายามจะกระชับให้แน่นให้แน่นแล้วก็ให้สั้นลงท่านผู้ชมฮะ เอาง่ายๆเลยโค้ด25 26 27 28มียอดจำนวนการผลิตแตกต่างกันไปนะแตกต่างกันไปโค้ดที่ผลิตน้อยที่สุดก็คือโค้ด25โค้ด25ผลิตเป็นครั้งแรก ปีแรกสำหรับเหรียญ1บาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรใหญ่ โค้ด25มียอดจำนวนการผลิตออกมาราวๆสัก 4,150,000 เหรียญ 4,150,000 เหรียญส่วนโค้ด26 38,735,000 เหรียญ38 ล้านแล้วท่านผู้ชมฮะต่อมาโค้ด27 108,995,000 เหรียญ มาโค้ดสุดท้ายคือโค้ด28โค้ด28ผลิตออกมาราวๆสัก 105,465,000 เหรียญ อ่ะใครที่ดูแล้วคิดว่ากลัวจะลืมก็จดนะรีคลิปกลับไปดูแล้วก็จดไว้แน่นอนท่านผู้ชมฮะโค้ด25ผลิตน้อยที่สุดมีจำนวนเพียง4ล้านเหรียญท่านผู้ชมลองคิดดูว่า4ล้านเหรียญเนี่ยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2525 ปีนี้66ล่าสุดเนี่ยก็โอ้ท่านผู้ชมมา40กว่าปีใช่ไหม41 ปี41 ปีเนี่ย ท่านผู้ชมลองคิดดูว่า เป็นเหรียญในเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาใช้จ่ายอยู่ในระบบเนี่ยไหนจะสูญหาย ไหนจะนักสะสมที่รู้มาก่อนๆนักสะสมระดับมืออาชีพเนี่ยเก็บ แล้วก็เป็นเหรียญเก่าผ่านการใช้เอาง่ายๆเว้ยว่า4ล้านเหรียญเนี่ยเอาแค่ในระยะเวลา40กว่าปีเนี่ยท่านผู้ชมอะสูญหายไปสักเท่าใดใช่ไหมฮะฉะนั้นโค้ด25ที่เหลืออยู่เนี่ย จะมีอีกสักกี่เหรียญ จะมีอีกสักกี่เหรียญอ่ะโอเคท่านผู้ชมฮะเราเริ่มรู้แล้วนะว่าโค้ดที่ผลิตน้อยที่สุดก็คือโค้ด25แน่นอนฮะ โค้ดไหนผลิตน้อยที่สุดก็คือโค้ด25แน่นอนราคาที่แพงที่สุดก็จะเป็นโค้ด25เช่นเดียวกันฉะนั้น ใครมีเหรียญ1 บาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรใหญ่นะก็ลองอีกครั้งหนึ่งลองส่องดูอ่ะทีนี้เรามาพูดถึง ราคาที่รับซื้อกันดีกว่าท่านผู้ชมฮะโค้ดที่ผลิตออกมาน้อยที่สุดเนี่ยเป็นโค้ด25 4 ล้านกว่าเหรียญเนี่ย ปาว่ายังเงียบๆอยู่วงการนักสะสมเขาก็ไม่เล่นหากันไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะผลิตออกมา4 ล้านเหรียญก็ตามเดี๋ยวปาจะช่วยค้นออกมานะช่วยนำเหรียญเหล่านี้ออกมาแล้วก็มาลองประกาศรับซื้อดูนะแล้วปาก็จะลองนำเสนอแล้วก็แบ่งปันออกไปดูซิว่าจะมีนักสะสมเล่นหากันบ้างหรือเปล่าจะฟื้นคืนขึ้นมาได้หรือเปล่าท่านผู้ชมฮะนะสำหรับ เหรียญ1 บาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรใหญ่ แต่ท่านผู้ชมฮะตามข้อมูลเนี่ย เล่นหากันก็ถ้าครบทั้ง4โค้ดนะหากเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยราคาก็สูงอยู่นะฮะนะหลัก200-300 บาทกันเลยทีเดียวนั่นคือเป็นข้อมูล ตามเว็บไซต์ช่องทางต่างๆเขาขายออกแน่นอนฮะช่องของปารับซื้อนี้ก็ อยู่กันที่หลัก10เท่านั้นเอง ถึงจะผ่าน ไม่ผ่านการใช้งานก็ตามเพราะว่าเดี๋ยวปาจะทำรายการเป็นครั้งแรกปาไม่มั่นใจแล้วว่าอาจจะสู้ทางด้านราคารับซื้อเข้ากับขายออกเนี่ยจะสู้กันไหวไหมเดี๋ยวปาลองฮะลองปาจะลองค้นขึ้นมาเพื่อให้นักสะสมนั้นกลับมานิยมเหรียญ1 บาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรใหญ่ครบทั้ง4โค้ด ลองดูว่าจะมีนักสะสมเล่นหาแล้วก็สู้ราคาไหมแน่นอนท่านผู้ชมฮะปามาทำรายการนี้ครั้งแรกปาจะยังไม่รับซื้อราคาแพงถึงจะเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานก็ตาม เราเริ่มกันเลยฮะเอาง่ายๆเลยถ้าหาก นักสะสมท่านใดมีเหรียญ1 บาทหลังวัดพระแก้วก็หยิบขึ้นมาท่านผู้ชมมาแต่ว่านิดหนึ่งจะต้องใช้กล้องส่องนะแต่ต้องใช้กล้องส่องภาพอาจจะมัวนิดหนึ่งท่านผู้ชมมาแต่ว่าดูฟังปาบรรยายด้วยเนาะท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหรียญโค้ด25นะ โค้ด25โค้ด26อันนี้ของแท้นะท่านผู้ชมโค้ด26ภาพไม่คมชัดนะท่านผู้ชมเนาะเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมมันเป็นโค้ด26อ่ะอันนี้ก็26 27 28จะต้องใช้กล้องส่องเท่านั้นท่านผู้ชมฮะยิ่งเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วอย่างเงี้ยถ้าหากการปั๊มโค้ดไม่ค่อนข้างจะไม่ลึกจริงเนี่ยเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานจะดูออกยากมากระหว่างโค้ด25กับ28โอเคนะยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ตรงนั้น เอาละเรามาพูดถึงราคารับซื้อกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมฮะหากว่าเป็นโค้ด27โค้ด28โค้ด27 26เนี่ยราคาเขาอยู่ที่เดียวกันอยู่เลยนะฮะนะเอาง่ายๆ28 27 26สภาพผ่านการใช้งานก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเขาตีความหมายว่าผลิตออกมาเยอะ ก็ผ่านการใช้งานช่องของปอปาก็เอาคลิปนี้ล่าสุดแล้วนะฮะไม่ได้โปรโมชั่นนะฮะรับซื้อไม่เกินเหรียญละ2 บาทสำหรับผ่านการใช้งาน2 บาทฮะหากไม่ผ่านการใช้งานโค้ด28 27 26ทั้ง3เหรียญเนี่ยปอปาก็รับซื้ออยู่ที่ประมาณเหรียญละ10 บาทเหรียญละ10 บาทฮะ เหรียญละ10หรือถ้าหากใครมีเป็นถุงท่านผู้ชมฮะปอปายินดีรับซื้อ ถุงละถ้า100 เหรียญใช่ไหมก็ประมาณเหรียญละ15 บาท โอเคไหมเหรียญละ15 บาท ปอปาเพิ่งเข้ามาทำรายการนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนท่านผู้ชมฮะนะโค้ด26 27 28ผ่านการใช้งานเหรียญละ2 บาทไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละ10 บาท ถ้ามายกถุงตะกั่วไม่มีรอยแกะเลยเหรียญละ15 บาท ราคานี้ จะอยู่ยืดเยื้อยืนยาวแค่ไหนขึ้นกับเหรียญเข้ามาโอกาสที่จะ drop ลงมีแน่นอนช่องของปาหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วว่า เป็นช่องที่รับซื้อเหรียญหาง่ายฉะนั้นโอกาสที่ราคาจะขึ้นปาก็สร้างให้ถ้าเหรียญเข้ามาเยอะๆพอกับความต้องการราคาจะลงก็มีฉะนั้น ปาไม่ค่อยกังวลทางด้านราคาว่าใครจะบอกว่าไม่รับซื้อจริงล็อกอะไรประมาณนั้นปาไม่ค่อยกังวลนะปามีหน้าที่มาอยู่กับนักสะสมที่เข้าใจจริงๆซื้อขายกันจริงๆโอเคเนาะอ่ะ อีกรอบนะโค้ด26 27 28ผ่านการใช้งานปารับซื้อเหรียญละ2 บาท ไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละ10 บาทอยู่นอกถุงหากอยู่ในถุงตะกั่วท่านผู้ชมฮะ ปารับซื้อเหรียญละ15 บาทโอเคไหมอ่ะทีนี้ เรามาดูโค้ด25ผลิตน้อยที่สุดอ่ะโค้ด25ใครที่มีนะฮะ ใครที่มี ผ่านการใช้งานโค้ด25หากเป็นเหรียญผ่านการใช้งานแล้ว ปอปารับซื้อเหรียญละ20 บาท20 บาทนะฮะผ่านการใช้งานโค้ด25ไม่ผ่านการใช้งาน เหรียญละ40 บาท เหรียญละ40 บาทก็คือเอาง่ายๆว่าก็สูงกว่าทั้งโค้ด26 27 28นะปะปาเข้าใจว่าราคาอาจจะยังไม่สูงอย่างที่ใครหลายๆคนคิดไว้ตั้งใจไว้แต่ว่าท่านผู้ชมฮะปอปายังไม่เห็นเขา มีราคาซื้อขายไม่มีการเล่นหากันแบบ ยังไม่แตะเพดานฉะนั้นปอปายังจะไม่กล้าซื้อราคาสูงกว่านี้เนาะตรงนี้เรารู้แล้วแหละว่าโค้ด26 27 28นะรู้แล้วแหละเนาะว่าไม่ผ่านการใช้งานนะเหรียญละ10 บาทเหรียญละ10 บาทถ้าอยู่ในถุงก็เหรียญละ15 บาทโอเคไหมถ้าผ่านการใช้งานก็ เหรียญละ2 บาทเท่านั้นเองนะแต่ถ้าเป็นโค้ด25โค้ด25ปะป่าจะลืมละโค้ด25ใครที่มีฮะสังเกตดูนะผ่านการใช้งานเหรียญละ20 บาท ไม่ผ่านการใช้งาน เหรียญละ40 บาท ปะป่าเริ่มได้แค่นี้จริงๆท่านผู้ชมฮะเอาแค่ว่าเรามาร่วม มาร่วมสร้างราคาเหรียญให้เพิ่มขึ้นนะถ้าหากปอปายังไม่มาสร้างเหรียญนี้ก็จะถูกขายกันผ่านการใช้ทุกโค้ดก็จะอยู่กันที่เหรียญละ2 บาทใช่ไหมฮะแต่ว่าบังเอิญถ้าหากใครไปตรวจเจออย่างที่ปอปาเริ่มรับซื้อเนี่ยใครตรวจเจอ ผ่านการใช้งานเป็นโค้ด25ชัดเจนนะฮะต้องมีโค้ด25ชัดเจนนะฮะก็จะขายได้ถึงเหรียญละ20 บาทนะจากเหรียญละ2 บาทก็เป็นเหรียญละ20 บาทหากไม่ผ่านการใช้งานแล้วท่านผู้ชมฮะไม่ผ่านการใช้งานถ้าปอปาไม่มาทำคลิปโค้ด25เนี่ยท่านก็จะขายเหรียญละ10 บาทอันนี้ ปอปามาทำคลิปประกาศรับซื้อเพิ่มเติมเนี่ยท่านก็จะได้เหรียญละ40 บาทจาก10 บาทกลายเป็น40 บาทก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะ ท่านผู้ชมฮะเวลาปอปามาทำคลิปแล้วก็อย่าเพิ่งคิดว่าปอปามารับซื้อถูกนะเพราะว่าถ้าปอปาไม่มาทำคลิปเนี่ย เหรียญ1 บาทหลังวัดรูปแบบพระเศียรใหญ่ก็จะขายซื้อขายกันในราคาที่ปอปารับซื้อไปข้างต้นใช่ไหมฮะอันนี้ก็เท่ากับว่าเรามาเพิ่มราคารับซื้อให้แล้วถ้าหากใครมีแล้ว ยังไม่อยากขายก็ไม่เป็นไรแต่เอาที่คนพร้อมที่จะขายแล้วก็ร่วมสนุกไปด้วยกันนะไปตรวจดูฮะท่านผู้ชมฮะหากเป็นโค้ด25ราคาสูงกว่าโค้ดอื่นๆก็ประมาณนี้นะประมาณนี้เอาใครที่มีนะใครที่มีไม่ว่าเหรียญจะผ่านการใช้งานหรือว่าไม่ผ่านจะเป็นโค้ดอะไรก็ตามผ่านการใช้งานหรือไม่ผ่านปะปารับซื้อทั้งหมดนะ ราคาเหรียญจะอยู่ตรงนี้ไปก่อนแล้วก็เหรียญปะปาบอกเลยนะว่าเหรียญ1 บาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรใหญ่เนี่ยมียอดจำนวนการผลิตหลายร้อยล้านเหรียญฉะนั้น หลายคนเข้าใจนะฮะว่าราคาอาจจะ drop ลงแล้วว่าถ้าเหรียญเข้ามาเยอะๆเนี่ยหลายคนทราบเป็นอย่างดีว่าช่องปอปานั้นอาจจะมีการเบรกกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่ตอนนี้ยังไม่เบรกค่ะใครมีในข้างต้นที่ปอปาได้มาทำรายละเอียดไปคลิปเนี่ยนะก็สามารถติดต่อส่งขายได้เลยช่องทางการติดต่อปอปาขึ้นไว้ให้แล้วเห็นไหมท่านผู้ชมฮะอยู่ที่ใต้คลิปอ่ะนะขึ้นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว P.PA333 PA119922 นะท่านผู้ชมฮะนะพิมพ์แล้วก็แอดไลน์เพิ่มเพื่อนส่งรูปเหรียญมาดูนะแต่ปอปาบอกไว้ก่อนนะฮะครั้งหนึ่งปอปาเคยทำในนักสะสมเนี่ยเขายืนยันว่าเป็นโค้ด25ทั้งหมดปอปาบอกเลยนะว่าโค้ด25กับ28เนี่ย รูปแบบใกล้กันมากถ้าเป็นเหรียญใหม่นี่ดูง่ายแต่ส่วนใหญ่สมัยก่อนที่ปอปาทำไว้ปีที่แล้วเนี่ย เขามองเหรียญเก่าท่านผู้ชมมาโค้ด25กับ28เนี่ยเขาจะใกล้กัน นะฉะนั้นใครที่มองเห็นเหรียญตัวเองแล้วเป็นโค้ด25ทั้งหมดเนี่ย ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ต้องเชื่อมั่นให้ปอปามาส่องกล้องแล้วตรวจสอบง่ายๆให้ปอปาตรวจสอบเหมือนเหรียญ5 บาท โค้ด25 26 27 28 29อันนั้นแพงระดับขั้นเทพในตำนานแล้วนะฮะนักสะสมก็ให้ปอปาตรวจสอบแต่ว่าหลังจากนี้ไปคิดว่า FC คงเข้าใจที่จะส่งให้ปะปาตรวจสอบนะหากใครไม่มั่นใจว่าตัวเองเป็นเหรียญโค้ด25ไม่กล้าให้ปะปาตรวจสอบนะก็ไม่ต้องส่งมานะฮะนะปะปารับเฉพาะเหรียญที่นักสะสมให้ปะปาตรวจสอบแล้วก็เชื่อมั่นในปะปาว่าปะปาบอกว่าเป็นโค้ด25นะของคุณเป็นโค้ด28นะของคุณถ้าเชื่อมั่นตรงนี้ก็ค่อยส่งมานะถ้าส่งมาแล้วจะยืนกรานแบบว่าอย่างนั้นไม่ต้องส่งมานะฮะเพราะว่าปะปาไม่รับเพราะปะปาไม่อยากมีปัญหาอันใดนะปะปามาซื้อเหรียญขายเหรียญปะปาเป็น ผู้ซื้อถ้าหากท่านยังไม่ไว้ใจนะปะปาเข้าใจนะหากยังไม่ไว้ใจก็ยังไม่ต้องส่งมาเนาะ ปะปาจะได้ไม่ต้องเอาเวลาไปทิ้งกับการต้องมาแบบวิ่งเต้นส่งของ ไปส่งของมานะเอาที่เชื่อมั่นปะปาบอกเลยนะว่าขนาด เหรียญ5 บาทนะเหรียญหนึ่งท่านผู้ชมฮะโค้ด25 26นะเขากล้าให้ปะปาตรวจสอบหมดแล้วแล้วก็ผ่านสนามมาเรียบร้อยแล้วฉะนั้นเหรียญนี้ราคาเพียงหลักสิบเท่านั้นเองใครที่คิดว่าเหรียญตัวเองเป็นโค้ด25ทั้งหมดนะถ้ามอง28เป็น25ทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ต้องส่งมาเมื่อหลายปีหลายเดือนก่อนนะผู้ชมฮะนะก็มีนักสะสมส่งมาแล้วก็ยืนการส่งมาราวๆสักโอ้เกือบ100เหรียญท่านผู้ชมฮะบอกว่าเป็นโค้ด25ทั้งหมดเลย ผ่านใช้นะฮะบอกเป็นโค้ด25ทั้งหมดก็รู้สึกปีนั้นป่าก็จะระงับแล้วก็ รู้สึกว่าจะส่งเหรียญคืนไปเลยนะ ส่งเหรียญคืนไปเลยเพราะปามาส่องกล้องเป็นโค้ด28ท่านผู้ชมฮะอ่ะโอเคเนาะผ่านมาเกือบ20นาทีเลยคลิปนี้ปามาประกาศรับซื้อเหรียญ1 บาท1 บาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรใหญ่ทั้งสภาพผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่ผ่านการใช้งานแล้วก็รับซื้อโค้ด25ราคาสูงสุด แล้วก็โค้ด26 27 28ราคาปกติธรรมดาที่วงการนักสะสมเขาซื้อขายกันรวมถึงช่องของปะปาเนาะก็เอาง่ายๆเลยว่าเหมือนกับปะปามารับซื้อครั้งนี้ก็ได้เปิดโอกาสให้ใครนักสะสมหลายๆท่านที่ถือเหรียญ1 บาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรใหญ่หากเป็นโค้ด25นะก็มีโอกาสที่จะขายแพงกว่าโค้ด26 27 28ก็เป็น คิดว่าเป็นงานที่เรามาร่วมสนุกกันนะใครที่มีก็สามารถติดต่อส่งมาเนาะทางนั้นทางนี้ก็เป็นกฎก็อยู่ที่ปะปาตั้งไว้เป็นครั้งแรกโอเคนะฮะอ่ะปะปารับซื้อวันนี้เรามาพูดคุยกันแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ใครมีก็อย่าลืมนะถ้าหากต้องการขายจริงๆเอาที่อยากขายจริงๆนะตรวจดูให้ชัดเจนตรวจดูให้ชัดเจนสำหรับโค้ด25กับ28นะก็มีความกังวลอยู่แค่ตรงนี้แต่ปะปาก็บอกเบื้องต้นแล้วนักสะสมที่ไม่มั่นใจไม่ต้องส่งมาใครที่มั่นใจปะปาตรวจสอบย้ำอีกรอบมั่นใจให้ปะปาตรวจสอบแล้วก็ทำใจว่าเรามองเป็นโค้ด25แต่คุณปะปามองเป็นโค้ด28พร้อมที่จะรับเหรียญคืนนะก็ใครที่ไม่มั่นใจจะรับเหรียญคืนก็ให้แนบเงินมาด้วย50 บาทเดี๋ยวให้แอดมินจัดการให้ส่งเหรียญคืนนะโอเคไหมแต่ถ้าใครคิดว่าไม่เป็นแล้วคุณปะปาผมมองเห็นเป็นโค้ด25แต่ว่าคุณปะปาไปดูแล้วเป็นโค้ด28ตามที่คุณปะปาให้รายละเอียดมา เดี๋ยวผมก็ขายในราคาโค้ด27 28 26ไปเลยโอเคงั้นตกลงตามนั้นคุณส่งเหรียญมานะฮะเท่ากับว่าเรายินยอมเนาะคุณยินยอมเจ้าของเหรียญยินยอมตามนี้ท่านผู้ชมมาเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ